บัวลิ้นนางเตรียมเอาได้ ของขายอะไรอย่าง มีอาหารต่างๆทั้งส้มตำลาบก้อยส้มปลาน้อยดอกแจ้วบอง ส่วนกันมาเอื้อยและน้องถึงบอนดอกที่หมาย นางจังใหญ่ของลง เอิ้นใส่คนเอ่ยผู้มาซื้อ
ส้มตำบ่จ้า
ส้มตำบ่จ้า
เด้อจ้าส้มตำบ่จ้า
ลาบก้อยซอยแซกับมีเด้
องค์ชาย
อ
ว่าจะไหนมา
แซ่บ
องค์ชายหิวข้าวบ่ไฟค่ะ
หิวเข่าเด้อที่ไหนว่าท่านมา
ส้มตำบ่จ้า
ลองยางไปเบิ่งดูนะว่าแถวนี้มีร้านกับข้าวบ่
เดี๋ยวเอาของมันไปเบิ่งก่อนโอ้ย
ส้มตำบ่จ้า
เอาเพิ่นก็พายืนเบิ่งเฮาซื่อๆล่ะเพิ่นก็บ่ซื้อเฮาแน่นี่แหม่
แม่นจ้าเอ้ย
บางหันบางหัน
ซอยกันละ
บางหันไม่ก็บ่เปิดเนาะ
ส้มตำบ่จ้า
เด้อตามบักฮงปิ้งไก่ลาบก้อย
เออ แม่ค้าแม่ค้า
สำบายดี
เอ้าองค์ชาย
ลูกค้ามา
ว่าจะได้มาคอด
เพิ่นคือจะวางสั่น
ว่าจังไหน
เพิ่นว่าสบายดีมันว่า
โอ้ยมันแมนบ่อามาตย์คอดล่องถามไม่เบิง เขาก็บ่ได้ยิน
ยังขอแห้งยังไปถามอีกว่ะ
โอ้เออพ่อจัง ถามมึงไหม
แม่ค้าแม่ค้า
สบายดี
เออก็สบายดีอยู่นี่ละ แขนขาบ่ได้ลอยบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วยบ่ได้ไข้จักเป็ดเจ้านี่ยังมาหาแม่ค้านี่ละ
โอ้ยมันบ่เป็นจังสันได้เดี๋ยวนี้แหม่ อันโมข่อยกับน้องว่าสำบายดีนี่คือคำทักทายของฝั่งลาวเด้ค่ะ
เออบอกเพื่อนเนี่ยเอ้ย
ฮะ คำทักทายของฝั่งลาว
โดย
นี่แสดงว่าเป็นสาวลาว
ที่สุดล่ะค่ะ
องค์ใจ
ว่าจังไหน
พ่อสาวลาวแล้ว
ผู้สาวเล่าวแต่ไหนนี่
แปดกอดจังหวัดเลย
ไม่ยังไงล่ะ
ใจเย็นๆ
มันผีบาทถึงไอ้ย้ำมาไกล
เอามา หิวข้าว
อยู่ไก่บ่ได้อยู่ไก่บ่ได้
เฝ้าถามเพิ่นมีหยังสั่งเพิ่นหิวข้าวแล้ว
ผมว่าน้ำกันคือเป็นดีๆอยู่บัดพวกนี้ก็เป็นจังสั้นล่ะ
รูใส่รูใส่
แม่ค้าครับ
อันไหนคะ
อยู่ที่ร้านแม่ค้ามีหยังแน่กินแน่นอครับแม่ค้า
โอ้ อยากหูจากแนวขายบอกค่ะ
ครับ
ละ
จ้า
บอกเข้าไปว่าเขาขายหยังเนี่ย
เออบอกเพื่อนน้องลาบอกเพื่อน
บ้านน้องขายลาบขายก้อยขายส้มปลาน้อยเจ้าบอกข้าวเหนียวผักดอกของแซ่บอีสาน
อีกรอบ
บ้านน้องขายลาบขายก้อยขายส้มปลาน้อยแจ่วบองข้าวเหนียวผักดอกของแซ่บอีสาน
สั่งเลย อามาตย์คอดสั่ง
ถ้าน้องขายราบขายก้อยจังสันนายสั่งจากจานเอาก้อยตับหวานสองจานในบอ บ่ได้บ่ได้บ่
สั่งหยังก่อนค่ะ
เอาก้อยตับหวานคมๆสองจาน ข้าวอีกขวดหนึ่งบ่ต้องใส่จัดมาเลยจ้า
โอ้ คุณพี่คะ
ครับ
ประท่านโทษด้วยค่ะคือทางร้านน่ะตับเบิดค่ะแต่ว่ายังแต่ขี่กินได้บ่
แม่ค้า
อะไรคะ
ริมฝีปากของแม่ค้านี่
เขาสวมร่างบ่มุ่งมาเห็นกัน
ไปลมน้ำพอแตกดีกว่าเด้อ ยาเสียนมาแทกกับเนื้อมือของขอดเถาะ คนหิวเข่าเด้บ่ได้หิวขี้
โอ้ยมันว่าเป็นจังซั่นได้เดี๋ยวนี้ไหมมันหยัง
อุ้ย
มันเหี่ยวหยอดสิคือเป็นจังซั่น
แม่นี่วะ
ลูกค้ายังมามือไว้เถอะเอ้ย
ยังว่านี่แล้วอันมุกข่อยว่าฉี่ฉี่เนี่ยหมายถึงฉี่เพี้ยผลเด้ค่ะ
ขี่เพี้ยขี่เพี้ย ใจเย็นๆใจเย็น
องค์ชายเพคะ องค์ชายเคยกินบ่พะยะค่ะขี่เพี้ย
ขี่เพี้ยขี่เพี้ยมันขมตัวอามาตเข้าบ่มากินขมมือนี่อยากกินเผ็ดเผ็ด
แม่น
อีหยังมีก็เอานั่นละ
แม่ค้าครับ
อะไรอีก
องค์ชายไปกินขี่เพี้ยเพราะเป็นอยู่ในร้านมีอะไรกินบ้างน่ะ
เอาตอนนี้ก็ยังจะตามบางห้องอ่ะล่ะค่ะเขามากินเพี้ยนั่นน่ะ
เอาตำบักหุ่งนะคือเป็นบ้านนั่นละ
เอาตำหุง
ผัด
เอาแบบไหน
เผ็ดเผ็ดนัวนัวอย่าใส่ปลาร้านะ
โอเค อาจจะสี่ไหมค่ะ
อาจจะได้ค่ะ
องค์ชายบอกว่า เผ็ดเผ็ด
เออ
นัวนัว
ค่ะ
ห้ามใส่ปลาแดกนะ
เผ็ดเผ็ดน้องๆไปใส่ปลาแดก
แน่น
โอ้ปลาแดก
ห้ามใส่ปลาแดก
หน้าไปสิว
เฮ้ยรุ่นนี้ว่ามีสิวค่ะ
เป็นหยัง
มีแต่ฝีแหละรุ่น
เออ
เอาแจ็คซี่ไปนั่งทานแล้วสิตำสู้กินนะคะไปนั่งลอกก่อนเด้อ
นางล่อเลยค่ะวันนั้นว่าหิวหลายหลายลี่ล่าอยู่
แซ่บๆเด้อเอ้ย
เป็นลูกค้าพ่อบ่บุ
สั่งส้มต
แม่นี่
หาหยังอ่ะ หาหยังอ่ะ หาหยังเอกอลี
เอา
หามีดดิ หามีด
ไปใส่เออ
ซุปนี่มันลืมมันซ้ำข่อยอยู่
เรื่องมีด เฮ็ดจะได้ล่ะบักแชเรียนนะบักจะบ่ฆ่าข้อเพิ่นติบัดเนี่ย
เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดเลยว่าแต่มันแหลกเร็ว
เอาแรกๆติจัดไปเลยล่ะสนะคันมักแรก
แหลกๆเลย
ๆใส่ก็ใส่เร็ว
มาคอส
อามาต แม่ค้า
อะไรคะ
คือเหยียบบักเชียร์หรอกลงหกจังสันนี่ไม่ได้กินได้บ่
บ่ได้เหยียบเด้อค่ะ
ผู้ใดเหยียบก็เหิงค่ะลูกค้าค่ะ
จ้าบ่ได้เหยียบจ้า
บ่ได้เหยียบจะได้ ถือเป้มาหันเนี่ย
มันบ่ได้เหยียบตาไล่แล้วเจ้านั่นน่ะ
นุกติงคือบ้าง
เอาสิเบิ่งหยังสะเอานี่
นั่นบ่มีพักกันตาไล่ไปนั่งล่อไปนั่งล่อจะบ่ดู
ไปพูดน่ะ
สิเฮ็ดให้ดอก
ก็มีกับตาอยู่ว่า
แม่ข้าวด้วยดีว่ะ
อาจจะเข้าเด้อลูกค้าเด้อ
ซิมเมืองเอ้ย
ซิมเบิงซิมเบิง
เป็นจังได
เป็นจังไดเป็นจังได
ละ
จ้า
มันคือจางแถว
จ้า
จาง
จางจาง
ห่วยจางน้ำปลาบ่ท่านได้ใส่
เอาพระท่านใส่ติ
บ่เพิ่นบอกว่าห้ามใส่ร้าเด้อ
ห้ามใส่ละ
เออใส่แม่มันน้ำปลาเร็วเร็วเร็ว
ใส่น้ำปลาเนาะ
ใส่เบิดโหลดเลย
เด้อ
นี่นี่
ไม่ไหวเลย
จะเป็นผู้ใดมาจ่อหูหน่อย
เปิดเลยเอ้ย
น้ำปลาหูหน่อยโพดเทแม่ลงไป
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
แซ่บ
มันจะกินได้บ่ล่ะเอ้ย
กินได้
เบิดขวด
นี่มาจะใส่อีกละบาดเนี่ย
แม่ค้าครับ
จ้า
เนื้อกับลูกชิ้นใส่ตอนไหน
เนื้อลูกชิ้นจะได้ขายแต่มะฮุ่งไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
นี่หลงนาหลงเหลงไป
เออไปนั่งจะพูดที่ตามให้กินไป
มาเอามาให้เขาตำเสร็จเราจะค่อยไปหาเขาก็ได้
ตั้งแต่มาหุ้งถามหาก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยตับค่อยๆตับค่อยๆยาซีดมันจะเข้าตาเพิ่น
ซิมมันได้ซิมเป็นจังไดเลย
แซ่บบ่เอ้ย
มันคือบอนนัวเอาไปเนี่ย
บ่นัว
คันว่าบ่นัว
บ่นัว
เบิ่งเบิ่งมัน
เอ้ยก่อลีคันว่าบ่นัวผงนัวในกระตาใส่เพิ่นละไปเอ้ย
ว่าท่านใส่ผงนัว
ผงนัวเอาขึ้นมาเบิ่ง
เพราะมันบอนนัวแล้วนี่ดิผงนัวไหม
บ่ท่านได้ใส่หุ้ยเหลือน้อยเดียวเพิ่นบอกว่าเผ็ดเผ็ดนัวนัว
เป็นเพชรนัว
ใส่เบิดเลยเหลือน้อยเดียวนึงดอกบ่ต้อง
มันหลายคนหาไม่
ไปประหยัด มาจากสิบเอ้าไม่ยังอีกว่าลูกค้า
เอามาโอดหัวเธอลูกค้าแม่
ไม่ยังค่ะ
ปลาโถน้ำปลาขวดหนึ่ง
เออ
ผงชูรสห่อใหญ่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้ถามในท้องแม่ค้า
ถามยัง
ให้คนกินให้หมากินเนี่ย
ผู้ใดสร้างไก่ผู้นั้นละกินน่ะนะ
เออ
จะมาสอนยังไปนั่งอยู่คนที่ตามไปกินไป
ไปนั่งรอ
คนกินตัวเนาะกับบักฮุงแม่
เอาละ
เฮ็ดคักปานนี้ก็สิหมาดอกสิคนก็เนาะกินหา
ลองเบิ่ง
โอ้ย
ซิมเอ้ยซิมไปจังไหนจังไหนจะว่าเฮ็ดให้หมาเฮ้ยเฮ็ดให้คนจังไหนสิเฮ็ดดีปานนี้
หนาจังสี่แซ่บแท้ลงหลา
ละดินใหญ่คือซ่าจังเสียว
นั่น
ผ่านว่าลิ้นซ่าอีกละเอ้ย
โอ้ยมาสิบ่ซาจะจังไหนเนาะยายกอลี่ผงสลดตั้ง50โลใส่เบิดเลยวังหนึงนี่เนาะ ยายกอลี่ พูนผู้บ้าเสือเขียวๆผุดออกไปแล้วซิมแล้ว
ว่าแต่เสด็จ
ให้มันซิมกันละเนาะบ่อยากจังเป็นได้ล่ะเขาเสียคนซิมนะ
เอาไปเล่า
ตักใส่ตักใส่เอาน้ำพร้อมเอาน้ำพร้อม
อีหยัง บ่มีทัพพี่เนาะ
คือเอามือหยุมบอกจังสัน
มันบ่มีทัพพี่มันเฝ้ามานี่
เร็วๆเขาแห้งหิว
เอ้ยก่อนนี้เอามือหยุมออกจังสันมันคือจะได้น้ำ
เอากระเสียห้อนน้ำพุ่นติ
เอาละเนาะห้าเพิ่นอยากจำอยากสด
โอ้อยากจำน้ำกับบ่ยากได้ล่ะเอามานี่
เออ เร็วๆเร็วๆเพิ่นหิว
โอ้
อ๋อ
แล้วเพิ่นสิด่า
มาปวดจี
แม่นหยังมาได้อามาตย์
เฮา
ซีมบ่เนี่ย
คอร์ด
ไปบัดนี้
ตายมื่น
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ไอเสียแดงแดงนี่ตีแล้วเป็นผู้สร้างอ่ะ
บอแมน องค์ชายเสียเขียว
เขาว่าสีแดงได้ป่ะหัน
เข้าบ่ เขาว่าเสื้อสีแดงนี่อามาตย์คอร์ด
เออ
ซิมตัวคอยสิไปร้านอื่นไปหมองอื่นพุ่นน่ะ
ให้เราซิมไว้แน่หิวเขาจนนาแลเบิดแล้วนะ
เดี๋ยว
บ่หิวแล้วก็เลย
ไม่มายุ่งกันนานแล้วเดี๋ยวเว้ย
พวกจะเมาดูไหนมา ได้ยังขอจิป้อนหุบปาก
บอย
ไม่ต้องพูด
เฮ้ย เอาครับหน่อยๆเด้อ
อ้าปากขึ้น
ก่อลี่ก่อลี่
แล้วยัง
มึงสายตาเด้อ
แล้วจะที่สายตาไหนเถาะมา
เออเพราะนั้นว่าหิวหลายจับไป
เมื่อนี้
เอ๊ะ
ฟาดที่โทษ
เอาลวดอามาต
ไม่ยัง
ไหลสดเลย